ไปเลยที่จังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ ซึ่งจังหวัดปัตตานีนะคะเขาเปิดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินค่ะ นางพาติเมาะสดิยาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะ ก็ได้เปิดกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอนสานใจไทยปัตตานีรักนีเทพงพงค่ะ เทมัสยิดบ้านพงพงตำบลปากโลอำเภอโคกโพโดยมีนายอำเภอโคกโพผู้แทนเลขาธิการสอบต.ผู้นำชุมชนประชาชนและก็จิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับกิจกรรมจิตอาสาเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะคะ เป็นกิจกรรมเทสมาคมเยาวชนสานใจไทยสู้ใจตายดำเนินการในทุกปีค่ะ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อให้เยาวชนได้ผ่านเข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู้ใจตายได้มีบทบาทในการพัฒนาบ้านเกิด สนองปณิธานเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดินโดยรวมกับภาครัฐแล้วก็เสริมสร้างสันติสุขแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะปีนี้ค่ะเขามีกำหนดจัดขึ้นนะคะในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย10 อำเภอในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนสำหรับจังหวัดปัตตานีค่ะสมาคมเขาก็ได้เลือกอำเภอยะริงแล้วก็อำเภอโคกโพนะคะเป็นพื้นที่เป้าหมายของการจัดกิจกรรมโดยกิจกรรมค่ะก็มีการทาสีต่อเติมรั้วมัสยิดให้สมบูรณ์แล้วก็ปลูกต้นไม้ทำความสะอาดมัสยิดตลอดจนมีการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นเช่นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงให้กับประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศนะคะของพื้นที่นะคะ ส่วนที่ TK Park ปัตตานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็ได้เดินทางไปให้โอวาทแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการค่ายคิดนอกกรอบเสริมสร้างแรงบันดาลใจสู่การต่อยอดความฝันเพื่อเยาวชน3จังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
Kick the Box Inspiration Camp เตะกล่องสร้างฝันซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ค่ายนี้เนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเสริมสร้างผลักดันชุดความคิดนอกกรอบอย่างเช่นการตั้งคำถามการเชื่อมั่นในความฝันพร้อมสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างเยาวชนค่ะ
อืม ค่ะ
โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้น3วันเริ่มตั้งแต่วันที่16แล้วก็ปิดฉากไปเล็กว่าดี18มิถุนายนโดยน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมก็บอกนะคะว่าค่ายนี้เนี่ยช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้แล้วก็เป็นการวางพื้นฐานสู่ความสำเร็จในอนาคตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ส่วนเรียกว่าที่เมืองโบราณยะรังบ้านจาเลาะตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เปิดงาน Run for Yatim 2023 ซีซั่น3 วิ่งเพื่อเด็กกำพร้าปีที่
ค่ะ
3 พร้อมมอบทุนให้กับเด็กกำพร้าแล้วก็ปล่อยขบวนนักวิ่งว่า 5,000 คน
อืม
โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมว่า 5,000 คนเลยนะคะ
ค่ะ
โดยกิจกรรม Run for Yatim 2023 ซีซั่น3 ค่ะจัดขึ้นเพื่อจะหาทุนการศึกษาแล้วก็มอบให้กับเด็กกำพร้ารวมถึงส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพให้กับประชาชนซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ในพื้นที่ใกล้เคียงโดยนั่นเองค่ะ
อืม
นี่เป็นกิจกรรมที่ให้กับน้องๆนะคะคำว่ายาเตมก็คือหมายถึงเด็กกำพร้า
อืม ใช่ค่ะพี่โอ
ในพื้นที่ 3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะคะก็จะได้มีทุนในการศึกษาต่อแล้วก็ได้มีโอกาสในการเรียนรู้ต่อไปด้วยนะคะ
อืม